สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าอัปเดตเข้าใหม่นะครับภายในร้านนะครับ นะฮะวันนี้นำเสนอกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L สามสองหนึ่งแปดนะครับผม สวัสดีลูกค้านะครับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาชมในคลิปในช่องของปัญญาแทรคเตอร์ขายรถไถมือสองนะครับก็ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะมีสินค้าเข้ามาใหม่อัปเดต หลายๆคันนะครับ เผื่อคันไหนสนใจนะครับลูกค้าคันไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับคันนี้นะครับเป็นสามสิบสองแรงนะครับสามสองหนึ่งแปดนะครับ L สามสองหนึ่งแปดเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับระบบเกียร์ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ พี ดี โอ สองระดับนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกสองนะฮะ เป็นรถไล่นะครับสีสันเดิมๆทุกจุดนะฮะใบมีดด้านหน้าคานล่างด้านหลังเป็นผานพวนนะครับเป็นผานห้าขนาดใบยี่สิบสองนิ้วนะครับตรงรุ่นนะฮะ ด้านหลังมีเวทถ่วงล้อแถมไปให้ด้วยนะครับสำหรับงานไล่โดยเฉพาะนะครับอ่าไหนดูสีสันนะครับ แบบคานใบมีดสีคานใบมีดนะครับมีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับสภาพโดยรวมอยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหลังนะครับมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ชั่วโมงนะฮะตัวนี้อยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับกับปีหกสองสวยๆสภาพสดๆนะครับ นะฮะ สีสันเดิมๆทุกจุดนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรนะครับ นะครับคานหน้านะครับ นี่ด้านท้ายนะครับนี่ฮะสีน็อตเดิมๆนะครับ คันนี้สามสิบสองแรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผ่านห้านะครับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ กับคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปดนะครับ ใครที่ต้องการรถแทรกเตอร์ไว้สำหรับงานไร่นะครับไร่มันก็เหมาะนะฮะงานสวนก็ได้นะครับ หลังคารุ่นนี้ก็สามารถถอดออกครึ่งได้นะครับเข้างานสวนก็ได้ตัวรถนะครับไซส์ยางจะเล็ก ลงย่อมกว่าตัว L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ นะฮะก็จะมีเรื่องไซส์ยางทั้งยางหน้ายางหลังนะครับขอบกระทะเดียวกันแต่หน้ายางจะเล็กลงทำให้รถดู ต่ำลงนะครับเพื่อการใช้งานในงานสวนก็เหมาะครับงานไร่ก็ได้นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับสตาร์ทปกติ สามพันรอบนะครับ นี่ใช้เกียร์สองไฮนะครับ อ่าดูระบบไฮดรอลิกกันนะครับ ไฮดรอลิกดีครับขึ้นลงปกตินะครับ ระบบ พี ที โอ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สนใจมาทดลองขับนะครับมาเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สาขาสองอ่าสาขาตลาดท่ามะเขือนะครับ สาขาสองเราก็มีนะครับตัวสามสองหนึ่งแปดนะครับ ที่เราอยู่นี้ก็ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับ ฝากไปด้วยครับกับคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปดรถปีหกสองนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานห้านะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ